วันนี้มีกล่องสุ่มจากอเมริกาส่งมา มูลค่ารวมกว่า หนึ่งพัน บาท ซึ่งด้านในจะเป็นขนมเปรี้ยวล้วนๆ ผมเลยเชิญใบหม่อนที่ชอบขนมอยู่แล้ว มาร่วมพิสูจน์ความเปรี้ยวด้วยกัน ใครจะซวยได้กินของเปรี้ยวเยอะกว่ากัน ลองไปดูกันได้เลยสวัสดีครับทุกคน
อ้าว เครื่องช็อตอ่ะ
เขาเขาต้องพูดยังไงนะ มันถึงเวลาแล้วครับทุกคนที่เราจะต้องมาทำกล่องสุ่มกันเขาทำกันอย่างเงี้ย
อืม โอเค
เนี่ยทุกคนเรามีกล่องสุ่มมานะ เป็นอาหารเปรี้ยวหน้าตามันน่ากลัวมาก Come from America เราอยู่กับใบหม่อนนะครับ จากใบหม่อน TikTok ไปตามน้องเขาได้นะคืองี้นะทุกคนกล่องเนี้ยมาประมาณพันบาทนะครับ ซึ่งถือว่าแพงไหมสำหรับผม ผมว่าแพง มันเสียค่าส่งด้วยเว้ย ค่าส่งอีกพันหนึ่งรวมกันเนี่ย เทียบได้ว่านี่คือของนอกจากอเมริกาที่มีมูลค่าถึง สองพัน บาทนะครับน้องๆ ลองแกะเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างแกะนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าการเดินทางของน้องเขาเนี่ยจริงๆ หนึ่งพัน บาท มูลค่าการส่งกล่องเนี้ยหนักประมาณ แปดร้อย กรัมเขาตีเป็น หนึ่งกิโล ก็อีก แปดร้อย บาท ใครอยากสั่งของอเมริกาก็ลองดูแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้ม เดี๋ยวเรามาลองเทียบกับราคาของในไทยเนี่ยมันบวกเพิ่มมาแบบคูณสองอยู่แล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวลองดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ทุกคนได้เยอะมาก เดี๋ยวขอลองดูทีละอันเลย นี่ Sour Head อันนี้ผมเคยได้ยินอยู่นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบไส้ๆ เอาจริงๆนะทุกคน อย่าหาว่าเราเหมือนแบบคนบ้านนอก เพราะเราบ้านนอกจริงๆ ไม่รู้เลยนะ ของเมกงเมกา การจะมากินครั้งนี้ก็อาจจะดูเป็นคนไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่ยังไงก็เมตตาพวกเราด้วยนะ
อันนี้แปลกมากไม่เคยเห็นมาก่อน
เหมือนอะไรเหมือนเม็ดกระดุมอะไรสักอย่างนะ เป็นก้อนๆกลมๆปุ่มเปรี้ยว
Candy Button
แปลไทยซะน่าเกลียด <laughs> Candy Button
Salt Pad แผ่นเปรี้ยว ก็เป็นเหมือนขนมแบบเมืองนอกหมดเลยเนาะ เพราะว่าทุกอย่างคือไม่เคยเห็นในไทยเลยอะอันนี้เป็นแผ่นๆ คล้ายๆของที่ไทยเนาะที่มันเป็นแบบเนี้ย เป็นม้วนๆเหมือนเทปอะ
Lip Rose
Lil Worm ไว้หนอน
ลิวแบ็กหรือเปล่าคู่แข่งกัน
Sweet Tart mini mini chewy
หน้าตาแบบเนี้ย
Sour Bite
อันนี้ซื้อที่ไทยได้
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ Fun Dip Sour มีแท่งแล้วก็มีผงนะคะ อันนี้น่ากินมากอยากลองกิน อันนี้เหมือนกัน
ยาวๆเป็นเส้นๆน่ะทุกคน Sour Punch งงๆนะ แต่คุ้นๆเหมือนขนมไทยเหมือนกัน
Gumball Super Sour
Airhead Extreme ครับ มันจะมีแรงบอกด้วยนะว่าแบบความเปรี้ยวระดับไหนอะทุกคน น่ากลัวอยู่
อันนี้น่ารักเหมือนเหมือนไมมินเออ
เหมือนซูกัส Mamba Sour ครับ
อ่านว่าอะไรเนี่ย
Now and Later Extreme Sour ครับผม
แล้วก็อันนี้ Toxic
ชิ้นนี้น่ากลัวมากหู Sour Candy ครับผม เป็นกระป๋องนะ
นี่อันสุดท้ายก็น่ารักมาก
Cry Baby Tear ครับโอ้โห เป็นเหมือนน้ำตาเด็กนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวให้สุ่ม เราจะเรียงกันแบบทีละชิ้นเลยว่า ถ้าใครได้กินเนี่ย ตกจอจานคือจิมได้กิน ถ้าเกิดว่าตกอีกฝั่งคือหม่อนได้กิน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่าใครจะทนความเปรี้ยว พร้อมกับรีวิวรสชาติว่าเนี่ยมันจะอร่อยกว่ากัน เมื่อกี้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ กลายเป็นว่าราคาแต่ละอย่างมันเหวี่ยงเว้ย เพราะว่าเราของต่างประเทศมาใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบพวกดอลลงดอลลาร์อะไรเงี้ย นี่ก็หาไปปวดหัวไป
เริ่ม
เอาดิ แนะนำดิ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ยูทูบเบอร์หน่อย ไอแบบเนี้ยสามอันนะยี่สิบบาทสามอันนี้จาก Sour Power ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ Mamba Sour อีกยี่สิบบาทเนี่ยแปดสิบของเนี้ยอันนี้เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ตรงกลางนะประมาณหกสิบบาทริวเวิร์มหกสิบ Sweet Tart หกสิบพวกแพ็คจิ้มจุ่มเนี่ยหกสิบอันนี้น่าเล่นมาก
อันนี้ประมาณเอานะ
อันนี้เออประมาณนะอันนี้จริงๆเจ็ดสิบแหละแต่ว่าเขียนหกสิบเพราะอันอื่นมันห้าสิบห้าไง Tori Sour อะไรเนี่ยเป็นหนอนหนอนเล็กส่วนอันนี้ก็เป็นสายรุ้งอันสุดท้าย Airhead Extreme
ห้าร้อยอะ
อีกหกสิบ ห้าร้อยแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย
รวมกันนะรวมสองอันนะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ครับผมหนึ่งร้อยบาทมันคือ Gumball ของ Super Sour Warhead น้ำตาเด็กอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ Extra Sour ภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ชัดนะอย่างภาษาอังกฤษได้ไหมสีเหลือง
ได้ yellow
เอ้ยสีม่วง
<laughs>
Toxic Waste
ร้อยเก้าสิบบาท
นะทุกคนนี่ราคาไทยรวมค่าส่งที่เขาคิดกันมาแล้วนะครับแล้วเขามาขายแยกสองร้อยห้าสิบบาทครับแถมแถม Sour Patch Kids แล้วก็อันสุดท้ายครับ Warhead Ooze อันนี้สองร้อยเก้าสิบห้าครับหมดแล้วยอดรวมทุกคนจริงมันคือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ขาดทุนนะ
แต่ก็ได้อยู่ขนมใหม่ๆไม่เคยกินไง
เออค่าส่งแพงอ่ะ
<laughs>
ชิ้นแรกหลักการสามสองหนึ่ง
เฮ้ยตัวเองมันแรงไป
ผู้หมุนแผ่นป้าย มันอยู่ช่องของใครดีกว่า
เขา
เอากินว่ามันเปรี้ยว
เอาอันนี้เหรอเราอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เอออันอันอัน
<laughs>
เปรี้ยวไหม เป็นไงเป็นไง
อร่อย
อู้ยอดเยี่ยมเอาต่ออันนี้ครับผม
สีฟ้า
ผมกินนะครับ อืม เปรี้ยวอ่ะหน้าเหมือนลิตเตอร์ครับ
อุ้ยเขา
ขอให้อร่อยสภาพซองเหมือนซูกัสดูด้วยว่าข้างในสีอะไร
สีชมพู หอมอร่อย
Mamba Sour
ตัวเองอะเนี่ยมันอยู่ครึ่งๆกลางๆอะ
ข้างในมีแบบเป็นเม็ดยืดๆแปลกๆนะคล้ายๆฟองน้ำ อืม
ได้กลิ่นส้มเลยอะ
เฮ้ยเปรี้ยวนะ
ริววอม ตัวเองกินอีกแล้วอะ
แล้วทุกคนเคยกินซูกัสราคาฟันปะ
ติดฟัน
อืม
คาฟันไม่เคยเป็นเคยเป็นแต่ติดฟัน
อะไรครับเนี่ยเป็นหนอนเล็กอะ เหมือนหนอนอะ
<laughs> บ้าหนอนด้วงเนี่ยเหรอหนอนไหมเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
อันต่อไปสวีททาร์ตนะคะ
อืม
ตัวเองกินอีกแล้ว
มันก็จะหนึบหนึบนิดนึงนะครับเป็นผลไม้รวมอีกแล้วดูดิน่ารักมาก
ดูมันดูน่ากินสีสวยนะ
อืม
อร่อยวะ
หอมมาก
อันต่อไปอันนี้อันนี้อันนี้อยากกินอยากกินที่สุดในโลก
Fun Dip Sour ครับจริงๆทุกคนมันจะมีแท่งเอาไว้จิ้มอ่ะอันนี้ก็เป็นรสชาติของน้องเขาจะมีอยู่สามรส watermelon รสสตรอเบอรี่อันนี้เป็นที่จิ้มสองอัน
โอเคเริ่ม มอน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 
ทุกคนเหมือนยาเลย
นี่รสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ เป็นไง
พูดถึงเล่น
อืมไม่ค่อยเปรี้ยว watermelon นะ อ่ะยั่ว
<laughs> มีเปรี้ยวเหรอ
เออทำไมสตรอเบอรี่ไม่เปรี้ยวแต่ว่า watermelon แม่งเปรี้ยววะเอาสุดท้ายมัสเตอรี่ อู้
อุ้ย <laughs> ทำไมอ่ะ
มันคืออะไรเนี่ยทุกคนขอโทษอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนคุณกินยาสักอย่างหนึ่งอะเอาต่อมาปุ่มเปรี้ยวครับ
ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปจางอ่ะเขา
เออ
มันเหมือนอัลลัวเลยอะ หวานหวานไม่เหมือนมีความเปรี้ยวสักนิดเดียวเลย
ริบโร มอน
เย้
เออกินแบบเนี้ยผมเคยกินแบบเป็นหมากฝรั่งอร่อย
อืมอร่อย
เหมือนมังกรมะเหมือนลิ้นมังกรมะเปรี้ยวไหม เอาเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวคนดูจะเบื่ออันต่อไปหนอนเหมือนเดิมอันนี้กินไม่กินก็น่าจะเดารสชาติได้ ผมเอง
เต้ง
เป็นอะไรกันหนอนไม่รู้บอกรสชาติเหมือนหนอน ไม่เปรี้ยวเลยจิ้มพริกเกลือแล้ว แอร์เฮดครับ
เย้เขาได้กินแบบนี้ทุกอันเลย กินเหมือนอะไรก็ไม่รู้อันนั้นเลยอ่ะ
อ๋อเหรอเหมือนยายาใช่ปะคุณได้สิทธิ์นี้เดี๋ยวนั้น
อืม ไม่เอาอะไม่อร่อยเลยอ่ะ
ไปเด็กน้ำตาไหลถือ แรงงานทาสนี้แหละโป๊ะ
เขาอีกแล้ว
ฟีลลิ่งแบบน้ำตาไหลอย่างเงี้ยเออร้องไห้น้ำตาไหลอะไรเงี้ย เปรี้ยวไหม เอาดิ
กลิ่นแย่มากทำไมมันทำกลิ่นแบบนี้มึงลองกินเลย
ไม่เอา อันนี้ก่อนนะร้อยยี่สิบกัมบอลหน้าตามันแปลกมากเลยว่ะ
โอ๊ย อุ้ย
หุ้ยสวยว่ะ
อืมอืม
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
Toxic Vice อันนี้น่ากลัวมากดีไซน์แบบดู evil จ้ะน่าจะเปรี้ยวนะ ใบหม่อน อ๋อมีอะไรอยู่ข้างในมีสีแปลกที่สุดอันเดียวครับนี่เลย
อันนี้สีชมพู safe สุดโอ้โหมันต้องเหมือนนั้นแน่เลยอะเหมือนลูกอมเปรี้ยวในเซเว่นนะผิวสัมผัสมันลื่นเหมือนเคลือบอะไรไว้ด้วยอะ
ไหนอ่ะสีอะไรเนี่ย ไอ เหมือนกูเป็นสีนะว่ามันแบบมี inspire วะทุกคน
ไม่ว่ะ
ข้างบนอะไม่เปรี้ยวแต่ข้างในอาจจะเปรี้ยวไงมันเป็นแบบไส้ๆข้างในอะทุกคน
ไม่เหลือกูบอกเลย
ทำไมกูอ้อ
มันไม่ได้กินแล้วเปรี้ยวเลยเว้ยโอ้แบบนึงมันเปรี้ยวมาก
Sour Patch ครับผม เออ
เตงว่ะมันไปไม่ถึงเขา
เออได้ผมนะก็จะเป็นหน้าน้อง จุดฟันละเปรี้ยวละอืมนิดเดียวผมไม่รู้ทุกคนจะได้อะไรกับคลิปนี้ไหมนะเสียเวลากันมานานแล้วอะอันสุดท้าย
เหรอ เย้ เตงได้กินดีใจด้วยนะ
สองร้อยเก้าสิบบาทถามว่าคุ้มไหมเท่าที่สังเกตนะข้างในมันมีเหมือนเป็นไส้ๆคนละสีด้านนอกก็จะเป็นอีกสีหนึ่งลอง
เปรี้ยวไหม
อืม ไส้ข้างในแม่งเปรี้ยวจริง มันคือผงเปรี้ยว <laughs> กูเหลือเชื่อเลย นั่นแหละครับทุกคน นี่ก็คือคลิปวิดีโอสุ่มของที่มาจากอเมริกา อันที่เปรี้ยวสุดน่าจะเป็นอันนั้นละ
อืมอ่ะลูกอมอะ toxic
ก็ราคาผมว่าขาดทุนนะ เพราะว่าผมสั่งมา สองพัน ถ้าคิดแบบกลมๆเลยนะ แต่จริงๆเนี่ย ถ้านับแบบ หนึ่งพัน บาทอ่ะ มันได้คุ้มนะ ถ้าคุณอยู่อเมริกา
มันเกินมาห้าร้อยเนาะ
ใช่ ก็นั่นแหละครับ ถ้าทุกคนชอบก็ยังไงก็กดไลค์แล้วกดติดตาม ไปตามช่องหม่อนได้นะ ขายช่องหน่อย ช่องอะไรนะ
ขึ้นตรงนี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยนั่นแหละครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเหมือนเดิม มานะมานะครับ